ได้กดถ่าย
เดี๋ยว
ระวังมือที่รัก โห ลูกนี้กี่โลนะ
เจ็ด
7 โล โอ้ยยังยังยัง
ฉันคุมต่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้ อุ้ยตื่นเต้น
คนหนา
เอ็งผ่าอันนี้ก่อนสิ
คุณคงคิดว่าเราสูญเสียขนาดนี้
ดูก่อน
จะหมดหวัง แต่ที่เรายังอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าเราไม่ยอมตายตั้งแต่แรก เราอยู่ทนเหมือน
ใส่ถุงมันอะ
ที่ถูกกักไว้ใต้แผ่นน้ำแข็ง เราก้มหน้ามองพื้น กำมือแน่น และเตรียมเผชิญหน้า
อุ๊ย
คิดว่าฉันอยากมาที่นี่นักเหรอ
ข้อมือ
หืม
เฮ้ย
หนาม
คุณวิลฟอร์ดอยากให้ฉันทำ
ทำไมดูเหมือนเปลือกเน่าเลยอะเฮ้ยเน่าวะเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
สโนว์เพียเซอร์
กรีดเลยกรีด
สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในโลกนี้
กรีดเลย
เราแต่ละคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบต่อหัวจักรนิรันดร์ พวกท้ายขบวนแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ใช่ ก็แค่นั่งเฉยๆ
บางงั้นเลยหรือ
ไม่ก่อกบฏ
หืม
โอ้ย
พวกคุณผิดเองนะ
หนา
ทำให้เสร็จๆไป ได้โปรดอย่าได้โปรด ฟังฉันแทนเถอะนะ
โอ้โห
เหตุผลคืออะไรเหรอ
โอ้
เฮ้ยเนี่ยเนื้อมันแข็งเอง
ที่ช่วย
แข็งอยู่ไง
เออ
คน
โอ้งั้นก็ยังไม่ต้องปอกดิทั้งนั้น
เป็นแม่แก
เนี่ยเห็นไหม
ความ
เออ อันที่เราจิ้มมันไอเนี่ย
เนี่ย แข็งเป๊กเลย
โอ้ยังกินไม่ได้
คนที่มีคุณธรรมและกล้า
แล้วอีอันที่แกะเมื่อกี้
ไม่รู้ ลองดูหัวไปแล้ว
เอาเลย
เออ
เนี่ย
มาหาแม่มา
อืม ดีนะไม่ปอกทั้งหมดอะ
อืมเนี่ย เรื่องนี้ไง
ไหนที่อัน
บอกแม่นะ บอกแม่ ไปหาพี่ไป
แต่อันนี้มันเออแข็งอยู่แหละ
เอ้า
แต่มันนิ่มๆอ่ะ ว้า เก็บ
ดีนะ
กด stop ให้หน่อยดิ
เข้มแข็งไว้วินนิเพก